ต้มยำกุ้งน้ำข้น เป็นเมนูที่มีรสชาติจัดจ้านและเข้มข้นด้วยความมันจากน้ำกะทิหรือครีม โดยมีส่วนผสมหลักเป็นกุ้งและเครื่องสมุนไพรไทยที่ช่วยเสริมกลิ่นและรสชาติให้โดดเด่นส่วนผสม กุ้งสด สามร้อย กรัม ปอกเปลือก ผ่าหลังเอาเส้นดำออก น้ำเปล่าอ่ะ สามถ้วย ข่า สามถึงสี่ แว่น ตะไคร้ สองต้น ทุบและหั่นท่อน ใบมะกรูด สามถึงสี่ ใบ ฉีกเอาก้านออก เห็ดฟาง หนึ่งร้อย กรัม หั่นครึ่ง นมข้นจืด หนึ่งทับสอง ถ้วย หรือกะทิ หนึ่งทับสอง ถ้วย น้ำพริกเผา หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูสด สิบ เม็ด บุบพอแตก น้ำปลา สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สาม ช้อนโต๊ะ หนึ่ง ต้มน้ำซุป ใส่น้ำเปล่าลงในหม้อ เปิดไฟกลาง เมื่อน้ำเริ่มเดือด ใส่ข่า ตะไคร้ และใบมะกรูดลงไป ต้มให้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรสอง ใส่กุ้งและเห็ด ใส่เห็ดฟางลงไปต้มจนสุก จากนั้นใส่กุ้งลงไป ต้มจนกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีและสุก ระวังอย่าต้มนานเกินไป เพราะกุ้งจะเหนียว สาม ทำน้ำข้น ลดไฟลง ใส่นมข้นจืดหรือกะทิ และน้ำพริกเผา คนให้เข้ากัน รอให้เดือดอีกครั้ง สี่ ปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำปลา พริกขี้หนู และน้ำมะนาว ชิมรสตามชอบ ถ้าอยากได้รสจัดจ้านสามารถเพิ่มพริกหรือน้ำมะนาวได้ ห้า เสิร์ฟ ตักต้มยำกุ้งใส่ถ้วย โรยด้วยผักชีฝรั่ง พร้อมเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆเคล็ดลับ เลือกกุ้งสดๆ เพื่อให้ได้รสชาติที่หวานอร่อย หากต้องการรสชาติเข้มข้นขึ้น สามารถเพิ่มปริมาณน้ำพริกเผาหรือใช้กะทิแทนนมข้นจืดได้พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ว